สวัสดีค่ะ พบกับนารถบ้านสมชายนะคะสำหรับวันนี้นะคะนำเสนอรถ Mazda 2 เครื่อง 1.5 นะคะ ตัวโก๊ปปี 2011 นะคะ คันนี้นะคะผ่อนเพียง 2,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถ Mazda แบบนี้นะคะ ไฟคู่หน้านะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดนะคะ ไฟไม่เหลืองนะคะ คันนี้นะคะลงแม็กให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยางแม็กซิปี 2021 นะคะ ติดสติกเกอร์ให้รอบคันแบบนี้เลยนะคะ สำหรับด้านหลังของคันนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด 4 จุดนะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในของรถกันต่อเลยนะคะ สำหรับภายในของรถคันนี้นะคะ กระจกเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างสามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ เป็นแอร์กลมแบบนี้นะคะกุญแจมีให้ทั้งหมด 2 ดอกนะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ เลขไมล์เพียง 130,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ รองรับวิทยุ CD MP3 นะคะ ภายในเป็นเบาะผ้าแบบนี้เลยนะคะ เบาะผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ สามารถพับเบาะได้นะคะ สำหรับบริเวณห้องเครื่องคันนี้นะคะ ยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อเครื่องแต่อย่างใดแน่นอนจ้า สำหรับ Mazda 2 เครื่อง 1.5 ตัวโกฟนะคะ ปี 2011 เกียร์ธรรมดาคันนี้นะคะ มีกล้องหน้ากล้องหลังแถมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาอยู่ที่ 139,000 บาทนะคะ 139,000 บาท ผ่อนเพียง 2,000 กว่าบาท 72 งวดนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ราคานี้งบผ่อนประมาณเท่านี้นะคะ แนะนำเลยนะคะ ติดต่อได้ที่เพจรถบ้านสมชายมีนบุรีกทม หรือว่าจะเป็น LINE แอดนะคะ เบอร์โทร 0818151357 0818151357 0814803351 นะคะ 0814803351 ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับนาด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ